ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมพลโทจเรศักดิ์อานุภาพสมาชิกวุฒิสภาครับขออนุญาตหารือในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของรัฐนะครับ เนื่องด้วยได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างและอีสานตอนบนเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสกลนครอุดรหนองบัวลำพูเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารและกาฬสินธุ์ เนื่องด้วยปัญหาไม่มีเอกสารสิทธิ์และไม่สามารถอยู่อาศัยในพื้นที่นะครับเนื่องด้วย รัฐได้มีการประกาศนะพื้นที่เป็นพื้นที่ของรัฐ โดยมีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับแล้วก็ ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับทำให้พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนอาจจะมาอยู่ก่อนที่ รัฐจะไปประกาศเป็นพื้นที่นะครับโดยไม่ได้มีการสำรวจก่อนนะทำให้ประชาชนเป็นผู้บุกรุกพื้นที่พื้นป่าหรืออุทยานแห่งชาติ ประชาชนไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ไม่สามารถจัดหาสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการอยู่อาศัยบางส่วนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ภาครัฐก็มีความพยายามดำเนินการในการแก้ไขปัญหาในเขตอุทยานและป่าไม้ โดย มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2541 นะครับมติคณะรัฐมนตรี พ.ศ. 2545 คำสั่งคสช. ปี 2557 นะครับมีมติคณะรัฐมนตรีปี 2561 นะครับหลายๆมติคณะรัฐมนตรีในการที่พยายามแก้ไขปัญหานะครับโดยเฉพาะในส่วนของข้อกฎหมายกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าที่เคยออกไว้เมื่อปี 2504 เดิมแล้วออกเป็น พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 พระราชบัญญัติปีป่าสงวนแห่งชาติปี 2562 และพระราชบัญญัติคุ้มครอง พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 กฎหมายดังกล่าวได้กำหนดให้มีการจัดทำกฎหมายในรับรองออกเป็นพระราชกฤษฎีกาโดยการสำรวจความการถือครองที่ดินของราษฎรเพื่อจัดทำเป็นเขตบริหารพื้นที่อนุรักษ์ประกอบแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาให้แล้วเสร็จภายใน 140 วันครับแต่อย่างไรก็ตามครับปัจจุบันมีร่างกฎหมายรับรองประกอบพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 ตามมาตรา 64 จำนวน 3 ฉบับ ร่างกฎหมายรับรองประกอบพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 มาตรา 128 จำนวน 3 ฉบับ ซึ่งแผนงานการจัดทำเขตบริหารพื้นที่อนุรักษ์เพื่อ ทำเป็นร่างกฎหมายในรับรองนะครับเพื่อที่จะ กำหนดเป็นเงื่อนไขในการจัดการพื้นที่ในการต่อไปครับปัจจุบัน นะครับ ได้มีการดำเนินการในการพยายามที่จะปรับข้อกฎหมายมีการเร่งรัดอีกทั้งได้มีการอนุโลมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับโอกาสในการเข้าไปอยู่อาศัยให้มีการโอกาสในการทำกินได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมขออนุญาตมีข้อเสนอไปยังกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าพันธุ์พืชดังนี้ครับ 1. การดำเนินการใดๆในการจำกัดขอบเขตสิทธิที่อยู่อาศัยหรือการประกอบอาชีพของราษฎร ต้องทำประชาคมให้ราษฎรได้รับผลกระทบโดยผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับต้องคำนึงถึงการอยู่อาศัยมาก่อนของพี่น้องประชาชนส่วนที่2ควรร่วมมือกับภาคฝ่ายปกครองทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกับอุทยาน นะครับได้อย่างทั่วถึงและต้องมีการสำรวจราษฎรแจ้งสิทธิการอยู่อาศัยหรือการถือครองของอุทยานให้ครบถ้วน 3ครับควรแต่งตั้งคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมระหว่างราษฎรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการแนวเขตที่ดินพิพาทหรือแนวเขตที่เคยประกาศเป็นป่าชุมชนออกจากเขตอุทยาน เร่งรัดการเสนอ กฎหมายรับรองนะครับให้ ผ่านคณะรัฐมนตรีโดยเร็ว เมื่อมีการพิสูจน์เสร็จแล้วพบว่าราษฎรอยู่อาศัยมาก่อนประกาศเป็นที่ดินของรัฐจะต้องใช้กรอบการ แก้ไขปัญหาตามกฎหมายเดิมซึ่ง คือจะต้องส่งมอบที่ดินนั้นให้กับกรมป่าไม้ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ 2584 เพื่อให้กรมป่าไม้ดำเนินการส่ง มอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สปก.หรือกรมธนารักษ์ครับดำเนินการครับข้อต่อไปในเรื่องของข้อเสนอแนะครับต้องเร่งรัดดำเนินการในการจัดทำแนวเขตบริหารพื้นที่อนุรักษ์ตามโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษา ดูแลทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตอุทยาน ราษฎรที่อยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ หลังจากประกาศเป็นที่ดินแห่งรัฐแต่อยู่มาก่อน 30 มิย. 41 นะครับเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติระหว่างการ ออกกฎหมายรับรองจะต้องมีการเร่งรัดพิจารณาอนุญาตให้ใช้ประโยชน์เพื่อ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมีไฟฟ้ามีแหล่งน้ำให้ชุมชนได้ มี การอยู่อาศัย ตามความจำเป็นในการครอบครองครับในการประกอบอาชีพครับสุดท้ายการขออนุญาตซ่อมแซมถนนเดิมซึ่งมีลักษณะเป็นผิวจราจรเป็นดินลูกรังหรือดินนะซึ่งอุทยานใช้ในการลาดตระเวนและประชาชนในพื้นที่ใช้สัญจรเพื่อการเกษตรการขออนุญาตทำโครงการใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนเช่นการขุด เจาะบ่อน้ำบาดาลหรือการขุดลอกลำห้วยซึ่งจะ ลงไป ยังฝายเก็บกักน้ำซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นความจำเป็นในการอยู่อาศัยและการประกอบอาชีพของราษฎรแต่ไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติอุทยานตามมาตรา 19 ซึ่งในเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณครับทางเจ้าที่ทางอุทยานและป่าไม้ที่ใช้ มาตราที่ 19 ของพรบอุทยานนะครับซึ่งปัจจุบันได้มีการ ทำโครงการร่วม ในการอนุญาตให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะทั้งหมดครับขอกราบขอบคุณครับส่งเรื่องไปยัง กรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับกราบขอบคุณครับ